สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ คุณได้ Hierophant เขาได้ราชินีถือดาบ วันนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องการงานการเงิน อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นค่ะ คุณมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ เป็นแฟนที่ดีขึ้น แฟนคุณนะคะ ได้ราชินีถือดาบ วันนี้เขาอาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญ เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเขาอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขาก็มีเหตุผลมากขึ้นนะคะ สถานการณ์รอบๆเนี่ยก็จะดีขึ้นทั้งสองฝ่าย มีพลังงาน New Love แล้วก็ You're Ready วันนี้นะคะ ถ้าได้รับมอบหมายอะไรใหม่ๆ ก็ลงมือทำได้นะคะ คุณพร้อมแล้วนะ คุณมีความสามารถนะคะ New Love ก็หมายถึงการให้โอกาสกันใหม่ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรัก เป็นการ renew ความสัมพันธ์ การปรับความเข้าใจนะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสได้เจอคนธาตุลม คนคนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้สานต่อความสัมพันธ์กันยังไงก็เปิดใจนะ